สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำ เฟรนช์ฟรายแต่ไม่ใช่เวอร์ชั่นธรรมดานะครับ ไปดูกัน เปิดแก๊สก่อนเลย เดี๋ยวน้ำมันหยอดกันนะครับ ท่วมไหมวะ แค่นี้แหละ พอละ นี่คือปริมาณ เอ้ย อันนี้ปะสิวอยู่นะครับ สิวแม่งมาเลย พอไหม เฮ้ยค่อยๆย้อนแสงอะไร ครับ น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวไปเปิดแก๊สเลย รอให้มันสุกกันเถอะ กดแล้ว เดี๋ยวเอาเฟรนช์ฟรายลงเลยนะ ก็จะคนเป็นระยะระยะนะฮะ น้ำมันไม่พอไป เดี๋ยวใส่น้ำมันเพิ่มก่อนนะครับ มันจะเป็นอะไรเปล่าวะ ร้อนชิบ เดี๋ยวหยุดถ่ายก่อน เดี๋ยวผม ถ่าย ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูตอนสุก ตรงนี้นี่แหละ เหลืองกรอบพอดีเลย กินด้วยกันนี่ต้องแซ่บแน่ๆเลย ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่พริกกับมะนาว แค่นี้ สองอย่าง ถือว่าแซ่บ แป๊บนึง เริ่มกล้องเริ่มไม่ดีแล้วขาตั้งกล้อง นี่นะครับผัก เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศเชอรี่ลงไปแทนก็ได้ ไม่มีของจริงเว้ย แป๊บนึงครับ นี่ทุกคนเห็นหน้าผมไหม ขาวเลยเนี่ย ตอนนี้ก็หอมมาเลยกลิ่นหอมเลยครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู โคตรหอมเลยทุกคน เดี๋ยวผมไปตัดฉากนี้ออกนะครับ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวมี ให้รบกวน เราก็ไร้สิ่งรบกวนแล้ว ไปดูกันต่อเลย สุกหรือยัง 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 สีสวยมากเลย เดี๋ยวรอให้มันเหลืองกว่านี้ก่อนนะครับ พระเอกเราใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนแล้วทุกคน เดี๋ยวรอให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยเอาลงนะครับ ไม่งั้นนี่ หันษาแน่นอนเลย เอาลงตอนนี้นี่นะ สนุก ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มัน แตกเลย มือถือตกเมื่อกี้แตกเลยครับ ถึงจะแตกแล้วก็จะถ่ายทำต่อไปนะครับ สากอย่างนี้เลย สากไม้เลย ไม่ได้ เราต้องใส่พริกก่อน ใส่ไปสัก 4 เม็ด เฟรนช์ฟรายเสร็จแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย ชิ้นเนี้ยดำยิ่งกว่าเพื่อนเลยเนี่ย แต่ก็ออกมาได้ดีอ่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะนัวกันต่อเลย ตอนนี้ออกมาได้ดีมากเลย น่าจะอร่อย อาจจะสั่นๆ อาจจะไม่มั่นคงครับ เพราะมือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งต้องถ่าย มือหนึ่งต้องตำ เดี๋ยวใส่น้ำปลานะครับ มือใหม่ มือใหม่ มะนาวครึ่งซีกนะครับ เดี๋ยวใส่เลยแซ่บๆ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาคนก่อนนะครับ เราว่าน้ำมันน้อยเกินไป แซ่บ ตัวพระเอกของเรา อร่อย อร่อยมาก มะเขือเทศเชอรี่ เดี๋ยวเราใส่คนไปด้วยกันเลย ตอนนี้เท่านี้นะครับ ยังหอมฉุยเหมือนเดิมเลย แล้ว Mission Complete ถึงอาจจะไม่เหมือน 100% แต่ว่าก็แก้ขัดไปก่อนนะครับ อร่อยนะครับ
커플의 깐족뽀뽀. 네. 아, 남궁 씨 정말 귀여워요. 네. 유아 씨도 굉장히 힘들었던.
예, 저요? 이렇게
네. 록 씨가 남궁민 씨 앞에서 수줍어하는 모습이.
새해가 밝았죠?
ถือเป็นมิติใหม่
이 바르니까 굉장히 기분이 좋네요. 촉촉하네요.
แค่นี้เหรอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์โรยหน้านี่มันมาก กินโชว์เลย อร่อย พิเศษนะครับ เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาคั่วมดขึ้น น้องอย่าขึ้นนะ ให้มันร้อนๆเลย น้อง น้องคงตายแล้วมั้ง เออ วันหลังอย่ามาขึ้นถุงกูอีก ขอโทษสำหรับคำที่หยาบมากนะครับ อรรถรสนะครับ